มาออกแล้ว ขณะนี้ ชาติชาตรีเป็นตัวนำนิโคลัสเป็นตัวที่สองปักธงชัยที่สามถัดไปเป็นพิชิตชัยวงศ์ ไปสามขณะนี้ชาติชาตรียังเป็นตัวนำนิโคลัสเป็นตัวที่สอง ปักธงชัยที่สามถัดไปเป็นปลื้มปิติพิชิตชัยวงศ์ ไปสิบหกทางตรงขณะนี้ ชาติชาตรียังเป็นตัวนำขณะนี้ชาติชาตรีเป็นตัวนำปลื้มปิติเป็นตัวที่สองนิโคลัสที่สาม ขณะนี้ ชาติชาตรีเป็นตัวนำปลื้มปิติเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่สี่ชาติชาตรี หมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง ศูนย์จุดห้าเก้าจุดศูนย์ศูนย์ วินาที ปลื้มปิติหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาที นิโคลัสหมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาที ศูนย์จุดสองสอง วินาที